สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สังคมไทยพร้อมหรือยังที่จะมีนายกรัฐมนตรีชื่อพิธา หนึ่งความคิดจากคุณสุรวิทย์วีรวรรณ เชื่อไหมครับ โพลมติชนเดลินิวพรรคก้าวไกลจะได้สสมากถึง 242.17 คน และพรรคเพื่อไทยจะได้สสรองลงมาคือ 176.77 คน สองพรรคนี้จะมีสสรวมกันถึง 418.94 คน สามารถจัดตั้งรัฐบาลสองพรรคได้เลย และจากโพลนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากนั้นพรรคอื่นๆที่เหลือจะได้สสน้อยมากคือพรรครวมไทยสร้างชาติได้ 29.05 คน พรรคพลังประชารัฐได้ 13.22 คน พรรคชาติพัฒนากล้าได้ 7.84 คน พรรคประชาธิปัตย์ได้ 5.77 คน พรรคไทยสร้างไทยได้ 5.21 คน พรรคภูมิใจไทยได้ 4.78 คน พรรคเสรีรวมไทยได้ 3.05 คน พรรคชาติไทยพัฒนาได้ 1.3 คน เป็นไปได้เหรือที่พรรคภูมิใจไทยจะได้สสประมาณ 5 คน ทั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดเดียวที่เป็นของตายก็มีสส10 คนแล้ว ยังไม่นับจังหวัดอื่น นับแค่บุรีรัมย์จังหวัดเดียวก็มีโอกาสว่าโพลนี้จะผิดจากความเป็นจริงไปแล้ว 100% ในขณะที่โพลบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้สสเพียง 6 คน เป็นไปได้หรือแม้แต่ภาคใต้ภาคเดียวพรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะได้สสมากกว่าที่โพลคาดการหลายเท่า แต่พอจะมีหลักคิดอยู่บ้าง คงไม่มีใครเชื่อว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาตามโพลมติชนเดลินิวว่ามา ถามจริงเถอะ ว่าคนที่ทำโพลและหน่วยงานที่ทำโพลเชื่อว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาตรงกับโพลของตัวเองไหม แต่เอาเป็นว่า เราลองมาดูว่าหากพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในความเป็นจริง ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีของโพลนั้น ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรถ้าได้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ต้องยอมรับว่านอกจากพิธาที่เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว บุคคลที่มีอิทธิพลในพรรคก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและปิยบุตรแสงกนกกุล สองคนนี้เหมือนกับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคและเป็นคนที่คนรุ่นใหม่จำนวนมากให้ความยกย่องว่าเป็นเสมือนศาสดาทางความคิดของพวกเขา และชัดเจนว่าทั้งสองคนนั้นมีความคิดที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีเป้าหมายคือการลดทอนบทบาทและสถานะของพระมหากษัตริย์ แต่เชื่อกันว่าเป้าหมายของการปฏิรูปที่พวกเขาบอกว่าคือการทำให้ดีขึ้นนั้นเป็นเพียงขั้นบันไดที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงที่พวกเขาต้องการปิยบุตรพูดหลายครั้งว่าถ้าไม่เอาการปฏิรูปหรือหากฝ่าฝืนสุดท้ายจะไปจบลงด้วยการปฏิวัติซึ่งมีความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนปิยบุตรมักพูดเสมอว่าต้องทำให้พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทั้งที่ความเป็นจริงพระมหากษัตริย์ของไทยนั้นอยู่ใต้รัฐธรรมนูญมาแล้วตั้งแต่ปี 2475 และแน่นอนว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือการแยกพระมหากษัตริย์ออกจากประชาชน ให้พระมหากษัตริย์ไม่สามารถมีพระราชดำริต่อแนวทางการพัฒนาประเทศและไม่สามารถมีพระราชดำรัสต่อประชาชน ปิยบุตรเคยกล่าวว่า สถาบันกษัตริย์จำเป็นต้องปรับตัวให้อยู่ได้กับประชาธิปไตย โดยแยกการใช้อำนาจจากรัฐให้เป็นเพียงหน่วยทางการเมืองหน่วยหนึ่งซึ่งทำให้กษัตริย์ไม่สามารถใช้อำนาจใดๆผ่านรัฐได้อีกต่อไป โดยในทางรูปธรรมนั้นหมายถึงการไม่อนุญาตให้กษัตริย์สามารถทำอะไรเองได้เนื่องจากผู้ที่รับผิดชอบคือผู้สนองพระบรมราชโองการ รวมถึงการไม่อนุญาตให้กษัตริย์แสดงพระราชดำรัสสดต่อสาธารณะและต้องสาบานต่อรัฐสภาในฐานะประมุขว่าจะพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญเป็นต้น ปิยบุตรบอกว่าเมื่อการปฏิรูปไม่ได้ทำลายสิ่งที่ดำรงอยู่ลงไปการปฏิรูปจะเกิดขึ้นได้จึงต้องเกิดจากความเห็นพ้องต้องกัน จากสิ่งที่ดำรงอยู่ด้วยว่าพร้อมยินยอมให้ปฏิรูปหรือไม่ หากสิ่งที่ดำรงอยู่ยินยอมการปฏิรูปก็จะบังเกิดขึ้น ตรงกันข้ามหากสิ่งที่ดำรงอยู่ไม่ยินยอมขัดขวางไม่ให้เกิดการปฏิรูปพลังของฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงรุกคืบกระแสสูงเสียงเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงก็จะเดินหน้าจนปฏิรูปไม่เพียงพออีกแล้วสายเกินการแล้วปฏิรูปก็จะเปลี่ยนเป็นปฏิวัติ นั่นหมายความว่าเขาต้องการบอกว่าหากขัดขืนข้อเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาแล้วจะต้องถูกล้มล้างในที่สุด ปิยบุตรยังใช้ฐานะทางวิชาการของเขาพูดถึงการปฏิวัติฝรั่งเศสและปฏิวัติรัสเซียที่มีการโค่นล้มระบอบกษัตริย์เพื่อเป็นในสะท้อนถึงระบอบกษัตริย์ของไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลุกปั่นให้ผู้ฟังใช้การปฏิวัติฝรั่งเศสและรัสเซียเป็นหมุดหมายในการที่จะบรรลุเป้าหมายไปสู่ความมุ่งหวังที่ต้องการ เป้าหมายของพวกเขาไปไกลกว่านั้นแน่ เมื่อไม่กี่วันก่อนมีคนแชทไลน์ของพรรคก้าวไกลมาเผยแพร่ ปิยบุตรส่งข้อความปี 63 คือการ normalization คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้พูดได้เป็นเรื่องปกติ ปี 64 คือการทำงานความคิดเปลี่ยนใจคนเพิ่ม หาพวกเพิ่ม ศิลปะของการเมืองคือการทำให้ความคิดของคนกลุ่มหนึ่งกลายเป็นฉันทามติของสังคม สิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จแล้วคือทำให้คนหนุ่มสาวจำนวนมากเชื่อในแนวทางของพวกเขาทำให้คนหนุ่มสาวจำนวนมากมองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งไม่จำเป็นในระบอบประชาธิปไตย และคนหนุ่มสาวจำนวนมากออกมาท้าทายต่อมาตรา 112 ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แน่นอนเป้าหมายของเขาในขณะนี้คือเรียกร้องให้มีการปฏิรูปโดยเริ่มจากการแก้ไขมาตรา 112 และแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์ แต่ความมุ่งหวังที่ลึกๆของพวกเขาต้องการมากกว่านั้น คือการเปลี่ยนแปลงระบอบของรัฐไปสู่แนวสาธารณรัฐ แม้บทบาททางความคิดของพรรคก้าวไกลจะมีปิยบุตรเป็นผู้บ่มเพาะ แต่ผู้สนับสนุนคนสำคัญและมีบทบาทในการขับเคลื่อนคือธนาธร ที่เขาสามารถผลักตัวเองให้มาเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่ และเป็นนายทุนที่แท้จริงในการเคลื่อนไหวทั้งการขับเคลื่อนพรรคการเมือง และเป็นผู้ก่อตั้งสำนักคิดฟ้าเดียวกัน เพื่อถ่ายทอดอุดมการณ์ไปสู่สังคม ธนาธรนั้นทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมาก เชื่อในความคิดของเขาว่า ศาสนานั้นเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ต้องยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าศาสนาใดก็ตาม เหมือนที่เขาเคยพูดว่า ผมคิดว่าทุกคนมีพระเจ้าของตัวเอง และคุณก็คุยกับพระเจ้าของคุณเองได้ โดยไม่ต้องผ่านวัดโบสถ์หรือมัสยิด คุณคุยกับพระเจ้าของตัวคุณเองได้ แม้กระทั่งระหว่างการวิ่ง คุณก็คุยกับพระเจ้าได้ คุณไม่ต้องไปตักบาตรไปมิสซาหรือละหมาดเพื่อจะคุยกับพระเจ้า สิ่งที่ผมเชื่อก็คือศรัทธาทางศาสนา ควรจะเป็นศรัทธาที่เปิดกว้าง และไม่ควรมีวัดหรือศาสนา หรือองค์กรใดมาบังคับ หรือเชิดชูความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งให้มากกว่าความเชื่ออื่นๆ นอกจากนั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่หากพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำรัฐบาลแล้ว ประเทศไทยจะเข้าไปยืนอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองของเพื่อนบ้าน ดังเช่นที่ธนาธรแสดงออกอย่างชัดเจน ถึงการสนับสนุนการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมในพม่าและในฮ่องกง โดยพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลไทย แสดงจุดยืนออกมาเพื่อสนับสนุนผู้ชุมนุม หรือการสนับสนุนเอกราชของไต้หวัน จนขัดแย้งกับรัฐบาลจีน หรือนำประเทศไทยไปสู่การเลือกข้างตามแนวทางของตะวันตกในสงครามยูเครนกับรัสเซีย ในวันนี้ผู้นำทางความคิดของฝ่ายเขาหลายคนยังพูดถึงการไม่จำเป็นต้องมีบุญคุณต่อครูบาอาจารย์ไม่ต้องมีบุญคุณต่อพ่อแม่ไม่ภูมิใจในความเป็นไทยเพราะมองว่าเป็นสิ่งที่ล้าหลังและฉุดรั้งความก้าวหน้าของพวกเขา แน่นอนว่าแม้ธนาธรและปิยบุตรจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่บทบาทในพรรคก้าวไกลก็ยังถูกครอบงำโดยทั้งสองคน แม้ว่าพรรคก้าวไกลจะมีพิธาเป็นหัวหน้าพรรคและจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าผลจากโพลของมติชนและเดลินิวส์เป็นความจริงไม่ใช่ความลวง ประเทศของเราก็จะถูกนำไปสู่ความสุ่มเสี่ยงที่พวกเขาต้องการข้อเรียกร้องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเขานั้นจะนำมาสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงในชาติตอนนี้โพลของสื่อมวลชนบอกว่าพรรคของพวกเขาจะกลายเป็นพรรคที่ได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งไม่ว่าโพลนั้นจะอวยเพราะสื่อที่เป็นเจ้าของโพลและจะมีจุดยืนทางการเมืองสอดคล้องกันหรือไม่ก็ตาม ส่วนพิธาที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีตามโพลเมื่อไม่กี่วันก่อนมีการพูดถึงการให้สัมภาษณ์ถึงงานศพพ่อของเขาสองครั้งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ครั้งหนึ่งสัมภาษณ์ตอนที่เขายังไม่เข้าสู่การเมือง ครั้งหลังสัมภาษณ์เมื่อเขาก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สิ่งที่สังคมจับได้ก็คือคำพูดของเขานั้นเป็นเรื่องเท็จจากบริบทและข้อเท็จจริงที่ยืนยันจากผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่เขากล่าวถึง สุดท้ายแล้ว พิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีโพลจากการปั่นของสื่อแบบที่ธนาธรเคยรับตำแหน่งนี้มาแล้วหรือเป็นนายกรัฐมนตรีในความเป็นจริง ก็มีคำถามว่า เราพร้อมแล้วหรือที่จะมีเขาเป็นผู้นำชาติของเราแม้เราจะเชื่อว่าสิ่งนั้นยากที่จะเป็นจริงก็ตาม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ